สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะเรียนเรื่องเซลล์ไฟฟ้าเคมีนะคะ เซลล์ไฟฟ้าเคมีภาษาอังกฤษเรียกว่า electrochemical cell นะคะซึ่งจะแบ่งเป็น 2 ประเภทด้วยกัน ก็จะได้แก่เซลล์กัลวานิกนะคะและเซลล์อิเล็กโทรไลต์นะคะ ก็จัดเป็นเซลล์ไฟฟ้าเคมีทั้งสองประเภท กัลวานิกเซลล์หรือเซลล์กัลวานิกเป็นเซลล์ไฟฟ้าเคมีที่ เมื่อเกิดปฏิกิริยาแล้วจะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น หรือเป็นเซลล์ที่เปลี่ยนจากพลังงานเคมีเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น เวลาที่เราเอาไฟฉาย เวลาที่เราใส่ถ่านไฟฉายนะคะลงในไฟฉายหรือเวลาที่เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ อาจจะเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้กับรถยนต์ก็ได้นะคะ อย่างในรถยนต์เนี่ยเวลาที่เราขับรถเราสามารถที่จะเปิดไฟรถ หรือเราสามารถที่จะดูหนังฟังเพลง นะคะแบบนี้ได้หมดเลยชาร์จแบตยังได้เลยนะนั่นก็คือ มีการเปลี่ยนพลังงานเคมีจากในแบตเตอรี่นะออกมาเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเอง หรือไฟฉายเนี่ยเวลาเราใส่ถ่านไฟฉายไปแล้วเมื่อกดสวิตช์ก็จะมีไฟฟ้าเกิดขึ้นก็จะให้แสงสว่างนั่นเองนะคะนี่คือตัวอย่างของเซลล์กัลวานิก ต่อไปอิเล็กโทรไลต์เซลล์นะคะหรือเซลล์อิเล็กโทรไลต์จะเป็นเซลล์ไฟฟ้าเคมีที่ต้องมีกระแสไฟฟ้าผ่านเข้าไปภายในเซลล์ไฟฟ้า หรือพูดง่ายๆก็คือต้องมีการต่อวงจรไฟฟ้าเข้าไปนั่นเองนะคะจึงจะเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ เป็นเซลล์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานเคมี ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่ สมมุติว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนช้อนสังกะสีให้เป็นช้อนเงินอย่างนี้เป็นต้นนะคะเราก็ต้องเอาโลหะสังกะสีช้อนเนี่ยจุ่มลงไปในสารละลายที่มีเงินเป็นตัวทำละลายอยู่นะคะ แล้วก็จะต้อง ผ่านกระแสไฟฟ้าลงไปนะเพื่อหลอกให้ เงินเนี่ยนะ มาเกาะอยู่ที่สังกะสีแทนนั่นเองนะเราจะค่อยๆเรียนไปทีหลังนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องของเซลล์กัลวานิกก่อนค่ะแต่เรามาทำความรู้จัก ก่อนว่าข้อตกลงของเซลล์ไฟฟ้าเคมีเนี่ยจะต้องมีขั้วไฟฟ้าหรืออิเล็กโทรดนะคะซึ่งเป็นของแข็งและเป็นโลหะด้วยนะคะขั้วไฟฟ้าของเซลล์ไฟฟ้าเคมีนะที่เราจะต้องทำความรู้จักก็คือ 1 ขั้วแอโนดนะคะ แอโนดจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน 2 ขั้วแคโทดจะเกิดปฏิกิริยารีดักชัน ขั้วแอโนดหรือออกซิเดชันเนี่ยก็คือจะมีการให้อิเล็กตรอน นะคะส่วนขั้วแคโทดหรือรีดักชันก็จะมีการรับอิเล็กตรอนเกิดขึ้นนั่นเอง มันจะต้องสัมพันธ์กันนะคะจะต้อง match กัน ดูในรูปภาพเนี่ยเห็นไหมคะขั้วแอโนดกับขั้วแคโทดนะนี่ก็คือขั้วของสังกะสีกับทองแดงนะมีการให้อิเล็กตรอนแล้วก็มีการรับอิเล็กตรอนเกิดขึ้น กระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะคะ อธิบายได้จาก 3 กระบวนการก็คือ 1. อิเล็กตรอนจะนำไฟฟ้าภายในขั้วไฟฟ้านะคะผ่านลวดตัวนำ 2. ไอออนบวกและไอออนลบจะนำไฟฟ้าภายในเซลล์ 3. จำนวนประจุของไอออนบวกและไอออนลบในสารละลาย จะต้องพอดีกับจำนวนอิเล็กตรอนที่เกิดขึ้น นะคะ ต่อไปวันนี้เราจะเรียนเรื่องของเซลล์กัลวานิกเพียงอย่างเดียวก่อนนะคะเซลล์กัลวานิกบอกแล้วว่าเป็นเซลล์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนจากพลังงานเคมีให้เป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ เซลล์กัลวานิกประกอบไปด้วยอะไร ลักษณะของเซลล์กัลวานิกจะประกอบไปด้วย2ครึ่งเซลล์นะคะอันนี้เราเรียกว่าครึ่งเซลล์ ทองแดงในตัวอย่างตามเซลล์นะคะครึ่งเซลล์ทองแดง และครึ่งเซลล์สังกะสีนะคะ ตรงนี้ จะเป็นครึ่งเซลล์สังกะสี เพราะเขายกตัวอย่างสังกะสีมานะคะเซลล์นะคะ สังกะสี อันนี้เห็นไหมคะ zinc ก็คือสังกะสี copper ก็คือทองแดงนะคะตรงนี้ก็คือ Zn นะจะประกอบไปด้วย2ครึ่งเซลล์ อันดับแรกคือครึ่งเซลล์ทองแดง ซึ่งก็จะเป็นโลหะทองแดงเห็นไหมคะเนี่ย คือแผ่นโลหะทองแดงจุ่มอยู่ในสารละลายนะคะ copper 2 sulfate อันนี้คือครึ่งเซลล์ทองแดงนะ โลหะทองแดงจุ่มอยู่ในสารละลาย copper 2 sulfate และอีกครึ่งเซลล์ก็คือโลหะสังกะสี นะแผ่นสังกะสีจุ่มอยู่ในสารละลายซิงค์ซัลเฟตเห็นไหมคะอันนี้คร่าวๆก่อนนะ สรุปว่าเซลล์กัลวานิกจะต้องมี2ครึ่งเซลล์มาต่อกันนะก็คือเป็นโลหะทั้งสองอันเลย ถ้าทองแดงจุ่มก็จะจุ่มอยู่ในสารละลายที่มีทองแดงเป็นองค์ประกอบเห็นไหมคะสังกะสีก็จะต้องจุ่มอยู่ในสารละลายที่มีสังกะสีเป็นองค์ประกอบด้วยเช่นเดียวกัน นะคะเราก็จะเรียกว่าครึ่งเซลล์ทองแดงและครึ่งเซลล์สังกะสี ทีนี้เรามาดูที่ขั้วสังกะสี นะซึ่งเป็นขั้วแอโนดหรือขั้วลบ นะคะขั้วลบนะคะ ขั้วแอโนดจะเป็นขั้วลบนะในเซลล์กัลวานิก เกิดอะไรขึ้นนี่สังกะสีคืออันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแอโนดนะคะ ส่วนทองแดง ก็จะเป็นขั้วแคโทดหรือขั้วบวกนั่นเองนะคะแคโทดคือขั้วบวกแอโนดคือขั้วลบเรามาดูฝั่งขั้วลบกันก่อนเกิดอะไรขึ้นนะคะโลหะสังกะสีที่จุ่มอยู่ในสารละลายซิงค์ซัลเฟตเนี่ยนะคะมันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือ เรามาดูรูปนี้ก่อนก็ได้ มันมีอะไรเกิดขึ้น โลหะนะคะแผ่นโลหะสังกะสีเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะตอมของสังกะสีเนี่ยเรียงอัดแน่นเต็มไปหมดเลย สังกะสีเนี่ยจะเป็นฝ่ายให้อิเล็กตรอนออกไปนะให้อิเล็กตรอนหลุดออกไป หลุดออกไปแล้วก็จะมาเกิดเป็นซิงค์ทูไอออนเห็นไหมคะ เนี่ยก็คือซิงค์ทูไอออน เต็มไปหมดเลยนะคะ สังกะสี1อะตอมจะให้อิเล็กตรอนหลุดออกไป2อิเล็กตรอนนะคะแล้วตัวเองกลายเป็นซิงค์ทูไอออน ซิงค์ทูไอออนไปไหน นะซิงค์ทูไอออนก็จะหลุดออกมาแล้วก็อยู่ในสารละลายเนี่ยเต็มไปหมดเลย นะคะ2อิเล็กตรอนที่ให้ไปก็จะวิ่งจากขั้วลบไปหาขั้วบวก นะคะดังนั้น ถ้าสังกะสี2อะตอมให้อิเล็กตรอน นะคะอะตอมที่2หลุดออกไปตัวเองก็จะกลายมาเป็นซิงค์ทูไอออนตรงนี้ นะคะแล้วก็2อิเล็กตรอนก็จะหลุดออกไปนะวิ่งผ่านลวดตัวนำมาที่ขั้วบวกนะคะดังนั้นในรูปเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีอะตอมของสังกะสีทั้งหมดที่หลุดออกมากลายเป็นไอออนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 ไอออนด้วยกัน นั่นคือ 8 อะตอมของสังกะสีที่หลุดออกมานะแล้วแต่ละอะตอมก็ให้อิเล็กตรอน 2 อิเล็กตรอนนั่นเอง ดังนั้นในสารละลายก็จะเต็มไปด้วยซิงค์ทูไอออนละลายเต็มไปหมดเลย แล้วเมื่อเวลาผ่านไปนานๆเข้าเกิดอะไรขึ้น นะคะ อะตอมของสังกะสีมันหลุดออกไปเรื่อยๆพอให้อิเล็กตรอนออกไปแล้วก็หลุดออกมากลายเป็นซิงค์ทูไอออนเนี่ย ดังนั้นแผ่นสังกะสีก็จะบางลงนั่นเอง นะคะย้อนกลับมา ดูอันนี้นะคะ จะเห็นว่าพออะตอมของสังกะสีหลุดออกมาแล้วในนี้ครูจะโชว์แค่ไอออนเดียวหลุดออกมาแล้วจากโลหะนะคะเขาชี้ออกมาจากโลหะ กลายเป็นสังกะสีทูไอออนนะคะอิเล็กตรอนก็จะวิ่งปรื๊ดไปที่ขั้วบวกนะคะ เราเรียกว่าสังกะสีนะให้อิเล็กตรอน นะคะสังกะสี ให้อิเล็กตรอนนะคะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนี่คือเหตุการณ์ในขั้วแอโนดนะคะเกิดออกซิเดชันหรือเราเรียกว่าสังกะสีถูกออกซิไดซ์แต่จริงๆแล้วสังกะสีทำหน้าที่เป็น ตัว reduce นะคะ สังกะสีจะทำหน้าที่เป็นตัว reduce ก็คือให้อิเล็กตรอนออกไปนั่นเอง นะคะแล้วก็กลายเป็นสังกะสี 2 ไอออนและอิเล็กตรอน ถ้าจะเขียนปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็คือ สังกะสีกลายเป็นสังกะสี 2 ไอออนและให้อิเล็กตรอน 2 อิเล็กตรอน นะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สังกะสี 2 ไอออนจะเคลื่อนลงสู่สารละลาย อิเล็กตรอนก็จะวิ่งเคลื่อนผ่านลวดตัวนำจากซ้ายไปขวา วิ่งไปหาแคโทดหรือวิ่งไปหาขั้วบวกนั่นเอง นะคะ แอโนดคือขั้วลบ อิเล็กตรอนจะวิ่งจากลบไปหาบวก แผ่นสังกะสีสุดท้ายแล้วก็จะสึกกร่อน ก็คือจะบางลงนั่นเอง นะคะก็จะบางลง และในสารละลายก็จะมีซิงค์2ไอออนเกิดขึ้นเรื่อยๆ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็คือตามนี้ ซิงค์นะคะสังกะสี 1 อะตอม เมื่อให้อิเล็กตรอนไปแล้วจะให้ได้ 2 อิเล็กตรอนตัวเองก็หลุดกลายเป็นซิงค์2ไอออน อันนี้คือปฏิกิริยาออกซิเดชัน นะคะเราเรียกว่าออกซิเดชันดังนั้นสังกะสีก็จะทำหน้าที่เป็นตัว reduce นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ตามรูปนี้ที่ครูอธิบายไปแล้ว ปฏิกิริยาออกซิเดชันก็คือครึ่งซ้ายนะคะครึ่งซ้าย ทีนี้มาดูฝั่งของขั้วแคโทดหรือขั้วบวกกันบ้างนะคะขั้วบวกก็จะเกิดปฏิกิริยา reduction นะ reduction ก็คือมีการรับอิเล็กตรอนนั่นเอง นะคะที่ขั้วทองแดงนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะขั้วทองแดงเนี่ยโลหะทองแดงไม่ได้ทำหน้าที่อะไรเลย นะคะโลหะทองแดงไม่ได้ทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนนะ คนที่ทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนคือ copper 2 ion ซึ่งมาจากสารละลายนะจ๊ะ ดูความแตกต่างนะคะ zinc 2 ion อันเนี้ยเขามาจากโลหะ มาจากโลหะ แต่ copper 2 ion ตรงนี้มาจากสารละลายค่ะทุกคน มาจากสารละลาย copper 2 sulfate เขาจะมีบทบาทสำคัญมาก ทำหน้าที่เป็นตัว oxidize นั่นเอง reduce ให้ oxidize รับ copper 2 ion ตรงนี้มาจากสารละลายจำให้ดีเลยนะ เขาจะกระโดดมารับอิเล็กตรอน ซึ่งอิเล็กตรอนมาจากไหนก็มาจากที่สังกะสีให้มานะอิเล็กตรอนจะวิ่งผ่านลวดตัวนำผ่านโวลต์มิเตอร์นะแล้วก็วิ่งปรื๊ดแทรกเข้าไปในแผ่นทองแดง แผ่นทองแดงอันเนี้ยอยู่เฉยๆ ไม่ได้ทำหน้าที่รับอิเล็กตรอน คนที่ทำหน้าที่รับคือ copper 2 ion ซึ่งมาจากสารละลายนะคะกระโดดรับอิเล็กตรอน 2 อิเล็กตรอน แล้วก็กลายเป็นโลหะทองแดง แล้วก็เกาะพอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ดังนั้น copper 2 ion จากสารละลายก็จะหมดไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะถูกใช้ไปเรื่อยๆแล้วก็กลายเป็นโลหะทองแดง แล้วก็เกาะอยู่ที่แผ่นทองแดงหนาขึ้นหนาขึ้นนะคะอิเล็กตรอนนะคะอิเล็กตรอนก็จะถูกจ่ายออกมาจากแอโนดหรือขั้วลบ แล้วก็วิ่งมาเอามาใช้ที่ขั้วบวกนั่นเอง ก็เอามาส่งให้ copper 2 ion ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็คือ Cu 2บวกนะคะรับ 2 อิเล็กตรอน กลายเป็นโลหะทองแดง แล้วก็เกาะอยู่ที่แผ่นทองแดงนี่แหละนะดังนั้นไอ้แผ่นทองแดงอันเนี้ยทำหน้าที่เป็นตัวหลอกล่อเฉยๆ เป็นทางผ่านของอิเล็กตรอนนั่นเองนะที่จะมาส่งให้ copper 2 ion นะคะ สรุปนะคะเซลล์กัลวานิกนะคะก็จะเกิดจากการนำโลหะชนิดหนึ่ง สมมุติว่าเป็นโลหะ M นะคะจุ่มลงไปในโลหะไอออนอีกชนิดหนึ่ง จะเกิดปฏิกิริยาโดยที่โลหะ M ผุกร่อนนะคะในที่นี้ยกตัวอย่างก็คือสังกะสีนั่นเอง เสียอิเล็กตรอนนะคะแล้วเกิดโลหะ A นะคะทีนี้เกิดโลหะ A โลหะ A มาจากไหนอะโลหะ A ก็คืออันนี้นี่เองนะสมมุติว่าเป็นทองแดงนะโดยที่ A บวกก็คือ Cu 2บวกนั่นเองนะคะจะรับอิเล็กตรอนแล้วก็มาเกิดเป็นโลหะทองแดงนะคะโลหะทองแดงก็จะไปเคลือบพันบริเวณที่ผุกร่อนของโลหะ M ก็ได้นะคะหรือจะเกิดเป็นโลหะ A แล้วก็มาเกาะอยู่ที่แผ่นของโลหะเองก็ได้นะคะทีนี้ผลที่เกิดขึ้นเห็นไหมคะตามรูปนี้ สังกะสีก็จะสึกกร่อน อันนี้คือสังกะสี เพราะอะไร เพราะโลหะสังกะสีเขาเสียอิเล็กตรอนแล้วเขาหลุดออกไปกลายเป็นไอออนไงคะ เห็นไหมคะ เนี่ยสังกะสีก็หลุดออกไป หลุดออกไปกลายเป็นซิงค์ทูไอออนเรื่อยๆ ดังนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยโลหะสังกะสีจะบางลง แต่ซิงค์ทูไอออนในสารละลายจะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขณะเดียวกัน copper 2 ion เนี่ยนะคะ copper 2 ion ในสารละลายจากสารละลายนะคะก็จะในสารละลายเนี่ย copper 2 ion ก็จะถูกใช้ให้หมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอ copper 2 ion รับอิเล็กตรอนแล้วก็กลายมาเป็นโลหะทองแดง แล้วก็มาเกาะอยู่ที่แผ่นทองแดงเห็นไหมคะ ทองแดงก็จะหนาขึ้น ขณะที่สังกะสีนะทองแดงหนา ขณะที่สังกะสีบาง เพราะสังกะสีทำหน้าที่เสียอิเล็กตรอน แต่ทองแดงนะคะฝั่งเนี้ยจะมีการรับอิเล็กตรอนเกิดขึ้น โดยที่คนรับคือ copper 2 ion ที่มาจากสารละลายนะคะนี่คือดูในรูปนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ copper 2 ion ก็จะรับอิเล็กตรอนแล้วก็มาเกาะที่แผ่นนี้นะคะนี่คือเซลล์กัลวานิกค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อเรื่องการเขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกนะคะ